เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ มา มาอยู่กับช่อง เหมือนเดิมครับผมนะกับแนวทางฮานอย แนวทางเลือกแนวทางฮานอยนะครับผมนะกำลังใจอย่าลืมกันนะครับผมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมนะ ยังรักกันอยู่ไหมเอ่ยมา มาสามบักมากแหละครับมื้อนี้เขาว่าไปตลาดมาปวดหัว ปวดสมอง เพิ่งกลับมาถึงครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแล้วจังใดมื้อนี้กะเขารัฐบาลแล้วล่ะเนาะ เขารัฐบาลแล้วกะบ่ต้องมาฮานอยก็ได้เนาะ รับเงินไว้ก่อนนะครับผมนะรับเงินใส่กระเป๋าไว้ก่อน อันดับแรกก็ถ้าผู้ใดโชคดีเฮงๆรวยๆกะ ทำบุญทำทานครับบ่ต้องมาทำบุญกับ Tomนิตก็ได้หรือว่า ทำบุญก็ได้ครับผมนะ อย่าลืมทำบุญกันไว้นำเด้อครับเพราะว่าเราก็ต้องต่อบุญต่อดวงกันไปเรื่อยๆนะครับการที่เราจะได้เงินมา รับอย่างเดียวมันก็บ่ดีเด้เฮาต้องให้บ้างเนาะเป็นทำบุญกับ อะไรก็ได้ครับถ้าพ่อแม่กับ ทำบุญทำทานกระทงกฐินก็ได้ครับผมนะมา เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้มาฟังผลสักหน่อยหนึ่งพิเศษ ออกเก้าเจ็ดศูนย์ล่างออกหกแปดสายลูดเข้าครับหกเนาะหกสายลูดเข้าสายเจาะเข้าครับเจ็ดศูนย์ แนวทางเข้าก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นหลายหวยเด้อครับถ้าเข้าแล้วก็หยุดนั่นล่ะครับผมนะ ถ้าบางครั้งอาจจะมาลาวสตาร์ถ้าไม่มีแนวทางเล่นก็นำตัวเลขของเราสิบตัวไปเล่นได้นะครับผมนะ นำไปเล่นได้หมดสายลูดสายเจาะถ้าว่าเข้าก็แค่ตามมาฮานอยนะครับผมนะ ถ้ายังชอบในแนวทางของ Tomนิตก็โอเค รับไปเลยครับผมนะมันก็ต้องเปิดใจด้วยนะครับมีเข้ามีหลุดด้วยนะครับเราไม่สามารถจะให้มันเข้าได้ เดือนหนึ่งสามสิบครั้งมันเป็นอาจจะมันก็บ่ได้ดอกครับผมนะบ่มีอาจารย์ท่านใดเฮ็ดได้เนาะ ซึ่ง Tomนิตก็ ลูกกระจอกลูกกระจอยนะมันก็เป็นไปบ่ได้อีกเนาะเนาะครับผมนะแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งขอให้มันเข้าทุกงวดแล้วล่ะครับแนวทางเฮาเนาะมา ปกติออกแปดหนึ่งหนึ่งล่างออกศูนย์ห้าโอเค วี ไอ พี ออกหกหกเจ็ดเข้าตัวเน้นครับตัวแดงหกเจ็ดเนาะล่างออกห้าสี่ครับโอเคครับผมมา เข้าสองนอย เข้าแล้วก็ยุดนั่นแหละครับมา วันนี้ก็จะเข้ารัฐบาลก่อนนะหวังเป็นอย่างยิ่ง มาครับสายลูดสายวิ่งวันนี้วันศุกร์ ฮานอย ตัวแดงครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ห้าครับ ห้า ตัวเน้นครับตัวแดง ห้าศูนย์ ห้าสี่ครับ ตัวตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัวแดง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าจับคู่ครับ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ทวน ทวนอีกครั้ง ลูดห้าวิ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดครับโอเค ขอยาพาราเนี่ยมือนี้ ปวดหัวหลาย อากาศมันร้อนครับเพิ่งไปตลาดมาก เลยมาช้ามาก ฝากใครฝากท่านผู้ชมกดกระดิ่งไว้นะครับผมนะกดกระดิ่งไว้เพราะว่าถ้าเกิด Tomนิตลงปุ๊บก็จะแจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมเลยนะครับผมเราก็หวังดีปรารถนาดีทุกอย่างเราก็ยังมาลงให้เหมือนเดิมเปิดใจด้วยมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะมา ไปต่อกันเลยครับสำหรับ ตัวเด่นครับตัวเด่นมีสองตัว เด่น ห้ากับสี่ ตัวเด่นมีห้ากับสี่ สี่จับคู่ครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดครับ ทวนอีกครั้ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดครับโอเค ตัวเด่นเนาะมากหลายคือหาสี่เด้อพี่น้อง ชอบมากวันนี้คือเลขห้าสี่ แต่ก็นะ มันก็ รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับมันก็เป็นเพียงแนวทาง การันตีบ่ได้นะครับผมเนาะผู้ใดมักสายใดก็จัดไปโหลดครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์ให้ คนที่เขามาเผื่อได้เขามาทำบุญร่วมกันนะครับ Tomนิตก็เชิญชวนให้ทำบุญตลอดนะช่วงเขาพรรษานี่เนาะ ทอดกฐินเราเข้ากับ บ่มีหยังหรอกครับผมนะ จากที่เราได้ทำกุฏิมาสองหลังกฐินก็เป็นครั้งที่สองแล้วก็ครั้งสุดท้ายแล้วเรามั้งคิดว่าเนาะมันกับบ่มีปัจจัยนะครับผมนะมา ใครที่ถูกก็ร่วมทำบุญมาก็ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณสาธุสาธุขอให้ เฮงๆรวยๆไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเงินทองครอบครัว ขอให้สุขสมหวังนะครับผมนะขอบคุณหลายๆมาตัวกันครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดครับ โอเค ทวนอีกครั้งครับตัวกันนะครับผมนะตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดครับ สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะสายลูดก็ ฟันธงวัดดวงกันไปครับ มักแบบสายลูดสายเจาะดวงดวงท่านผู้ชมด้วยนะบุญแล้วก็ดวงอย่าลืมทำบุญด้วยข้าวสารด้วยนะครับผมนะ บางที สะสมกันไปครับข้าวสารจะเปลี่ยนเป็นเงินในอนาคตของเฮาอย่าลืมทำบุญด้วยข้าวสารด้วยนะครับผมมา จับสามตัวสักหน่อยครับสามตัวนี้ก็ขอเข่าในเด้อมือนี้เด้อ เราชอบห้าสี่มากเลยเราก็ขอจับห้าสี่อย่างเดียวเลยนะครับผมนะมา สามตัวครับ ศูนย์ห้าสี่ สามห้าสี่ หนึ่งห้าสี่ อีกตัวหนึ่งครับเก้าห้าสี่ โอเค จับไว้ครับหาตีนั่นแหละครับผมนำความชอบความชอบส่วนตัวเนาะวันนี้ก็โอเคครับอย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับ